สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดๆ ออกจากสถานที่แห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครราชสีมา ผมมาล้างรถแต่เช้า เนื่อง ในวันขึ้นปีใหม่ ล้างรถเพื่อสิเอาโชคเอาลาภละยังมื้อแลงสิเอาก้อยนำ มื้อนี้มา บอกข่าวเกี่ยวกับโชคลาภก้อย เดี๋ยวตอนท้ายๆเดี๋ยวสิเว้า มื้อเช้านี่แต่เช้าเลยได้ รับการ ร้องเรียน จักผมเป็นหยังบ่นี่เอาขอบคุณครับจักผมเป็นหยังบ่นี่จัง มีน้องนุ่งโทรเข้ามาร้องเรียน นี่ยังอ่ะ ให้ทอดการโอน บ่เข้าใจ สวนสุขใจสุขใจโอนเงินบัญชี พร้อมส่งภาพถ่ายสลิปและโอนเงินที่อยู่เพื่อการตรวจสอบ ได้รับการร้องเรียนจากน้องนุ่ง คนที่ ขับรถใส่รถใส่ถนนอยู่เนาะเพิ่นร้องเรียนมา เพิ่นเว้าให้ฟังครับเกี่ยวกับเรื่อง ปีนี้เป็นปีที่คนตกค้างหลายที่สุดแต่ว่าเป็นหยังค่อยบ่เป็นข่าว เป็นปีที่คนตกค้างหลายที่สุด บ่เป็นข่าวก็เนื่องจากว่า ห้ามนั่งหลังเพราะกรณีการห้ามนั่งกระบะท้ายเนี่ย แม้ว่าตอนท้ายๆมา ตอนก่อนสิสงกรานต์มาก็มีออกการออกข่าวว่าสามารถนั่งได้แต่ว่าที่จริงอ่ะคนก็เลยย่าน แล้วก็นั่งได้แค่6 คนแม่นบ่ ปกตินั่ง10แล้วก็นั่งสุดแท้แต่ที่ เบียดเสียดกันมานั่นล่ะ ก็ เลยคนเลยบ่กล้าคนก็เลยไปใช้บริการของ รถขนส่ง ตกค้างหลาย เพราะฉะนั้นจะต้องมีรถ มาเสริม รถบขส.มาท่านอยู่แล้ว ก็เลยมีรถของ เอกชนที่เป็นป้าย30น่ะ เอามาเสริม ถ้าเอามาเสริมเนี่ยติดปัญหาอย่าง เสริมทั้งไปเสริมทั้งกลับถ้าเสริมทั้งกลับ กันหลังจากส่งผู้โดยสารแล้ว ก็สิมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แห่งหนึ่งอยู่ในละแวกใกล้เคียงน่ะสภ.แห่งหนึ่งในละแวกใกล้เคียงนั่นแหละ หลังจากส่งผู้โดยสารสิขอ100มายืนหาเอาเลยบ่เขียนใบสั่งดอกบ่มีหยัง ถ้าเป็น จราจรกลางก็ที่นั่นแหละตั้งวงอยู่แถว บริษัทนครชัยแอร์ ถ้าเป็นจราจรกลางแล้วก็ถ้าเป็น ต่างจังหวัด แต่สภ.แห่งหนึ่งอยู่แถวเสียลังสิตขาออก100ไอ้พวกเนี้ย มันรู้เลยว่ารถพวกเนี้ยรถเสริมเราเนี่ยคือไอ้รถเสริมเนี่ย มันก็เป็นการบริการอย่างหนึ่ง เป็นการบริการอย่างหนึ่งป้ายทะเบียนเขาถูกต้องเนาะเป็นการบริการเสริมอย่างหนึ่งถามว่าเป็นการแบ่งเบาภาระ ไอ้บขส.ก็ดีรถทั่วก็ดีรถเก้าเก้าก็ดีรถยังก็ดี มันบ่พอมันบ่เพียงพอ เพราะปีนี้ถือว่าปีนี้เป็นคนที่ตกค้างหลายที่สุดแต่ว่าบ่เป็นข่าว ไอ้ที่บ่เป็นข่าวเนี่ยบ่รู้ว่าเพราะหยังแหละแต่ว่าเอาละ ก็เมื่อมีรถ เราเนี่ย มาเป็นบริการเสริมไอ้ผิดกฎหมายก็ว่าไปอันถูกกฎหมายก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าไอ้เหลือบหากินอยู่ในส่วนเนี่ย มันยังมีอยู่ไอ้พวกเหลือบหากินในส่วนเนี่ย ก็อาศัยช่องโหว่นี่แหละ เงินตุงกระเป๋าเลยแต่ละคน แล้วเมื่อวานนี่ตอนประมาณทุ่มหนึ่ง อยู่ทั้งสว่างแดนดิน มีการจับ รถ30เนี่ยที่รถเสริมนะไปทั้งสกลนครนะครับ ผมฝากทั้งผู้กำกับทั้งคนเบิ้งในเด้อเบิ้งลูกน้องท่านในเด้อ รถ คือการขนไทยประชาชนนี่แหละระบบขนส่งมันบ่เพียงพอ พอบ่เพียงพอมีรถเสริม ก็ไปเก็บท้ายปลายทางเขาล่ะ ถูกผิดบ่รู้ ถ้าว่าสมควรมาสมควรให้พี่หน้าเบิ่งเอา ไปจับรถเขาบ่มี ใบเส้นทางบ่มี หลายอย่างที่สิตั้งได้ ที่สิตั้งได้ ฝากเบิ่งแน่ แต่ว่าเสียลังสิตนี่ให้คัก ตำรวจแถวเสียลังสิตนี่ให้คัก ทุกขั้น บอกเลยว่าทุกขั้น สภาพ บ้านเมืองเฮาเนี่ยกำลังสิพัฒนาเด้ ถ้าท่านเห็นว่าสภาพ การจราจรมื้อนี้รถติดแน่นอน ผู้ใดบ่อยากรถติดก็ตั้งแต่เช้าก็ออกรีบออกมา เอาสงกรานต์บ่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์เด้ บ่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์ สภาพรถติดเนี่ยเห็นเป็นที่ชินตาและปัญหานี่เห็นมากเกิน5 ปี ถามว่า5 ปี ไม่ต้องถามรัฐบาลผ่านมาเอาถามรัฐบาลปัจจุบัน ท่านต้องวางนโยบายท่านต้องวาง แผนการจราจร เมื่อท่านมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วท่านต้องวางแผน จราจร ให้ อนาคตข้างหน้า แต่ละปีเขาสิเห็นอยู่ตลอดเวลาว่า มีการเปิดเลน ทางด่วนพิเศษ ในฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของถนน อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่าก็เฮ็ดยุ่งสิ แต่ว่าเป็นหยังเขาค่อยบ่เอาภาษีรถยนต์ ซึ่งเป็นภาษีที่เก็บได้ 100% นะภาษีรถยนต์เป็นภาษีเดียวในประเทศไทยที่เก็บได้ 100% เพราะรถที่บ่ได้เสียภาษี หนึ่งท่านอายัดแน่นอนสองเวลาออกไปแล้วนี่โดนปรับคันละ10,000 บาทมันบ่คุ้ม เพราะฉะนั้นภาษีรถยนต์เป็นภาษีชนิดเดียวในประเทศไทยที่เก็บได้ 100% เพราะส่วนหนึ่งต้องเอาภาษีเราเนี่ยแหละมาสร้างถนนหนทาง เขาเสียเงินไปแล้วเขาเสียภาษีไปแล้วเขาก็อยากใช้รถใช้ถนนที่มันสะดวกสบายอ่ะ มาเป็นเสียภาษีไปแล้ว โอ้โหรถมันยัง แออัดยัดเยียด ท่านไม่ต้องเบิ่งงานวิจัยหรอกท่านเบิ่งแต่ละปี5 ปีที่ผ่านมารถตรงไหนที่มันติดหลายถามว่ารถตรงไหนที่บริเวณถนนตรงไหนที่มันติดหลายอ่ะท่านแก้ไขเลย ไม่ต้องถามผู้ใดดอกถ้า ไม่มีชาวบ้านไม่เคยว่านะถ้าสิเอางบประมาณมาสั่งถนนหนทางชาวบ้านไม่เคยว่าครับ แม้สิมีการกินบ้างหัวคิ้วบ้างแต่ว่าขอให้ได้ถนนน่ะ บ่แม่นว่ายินยอมให้เขากินบ่แม่นยินยอมให้เขาทุจริตบ่แม่นบ่ได้ยินยอมดอกแต่ว่า คือขอถนนน่ะเอาถนนมาให้แล้วกัน มันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าขยายเลนทางด่วนเอามาอีกฝั่งหนึ่งบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น คันสิแก้ปัญหาจังซี่เด็กน้อยป.1 ก็แก้ได้ แต่มันต้องแก้ปัญหา แบบยั่งยืน ไอ้ตรงไหนที่มันติดหลายๆอ่ะตรงไหนที่มันออกมาคนออกมาแล้วแยกย้ายกันไปเฮ็ดตรงนั้นน่ะ เฮ็ดซะไม่ว่าดอก ดีกว่าเอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำ เขาบ่ได้ว่าหวยผู้ใด แม่นอีหลี อีกอย่างหนึ่งไหนๆว่าเรื่องเรือดำน้ำแล้ว ประเทศอ้อมข้างอ้อมแอวห้องเกาหลี หลายญี่ปุ่นเขากำลังตื่นตัวเรื่องสงครามโลกครั้งที่3ประเทศไทยบ่ได้ตื่นตัวเด้ ประเทศไทยกำลังสิรบกันเองในประเทศเกี่ยวกับเรื่องการนั่งกระบะหลัง เกี่ยวกับรถติดเกี่ยวกับและการจราจรบ่อำนวยบ่มีบ่สะดวกสบายอ่ะ ประเทศไทยกำลังรบกันเองในเรื่องเรานี่แต่ประเทศอื่นเขากำลังสิรบกัน ใน เรื่องของสงครามโลกครั้งที่3เลย เขาตื่นเต้นน่ะ เมืองไทยบ่ได้ตื่นเต้นเมืองไทยกำลัง ลบกันทั้งความคิดลบกันเรื่องนั่งหลังเรื่องนั่งแคบเรื่องละคาดเข็มขัดสิเป็นสิตายเลยสิเอาเป็นเอาตายเลย เดี๋ยวมันสิลืมมาเนี่ย ฝากถึงผู้การจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ฝากถึงผู้การจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ที่ได้ออกมาว่าสิกวาดล้าง โพสต์มั่วคอมเมนต์ถอยว่าสั่น ฝากเบิ่งลูกน้องของเจ้าของในเด้ออีพอ สืบสวนสืบสวนอุดรน่ะฝากเบิ่งในเด้อสืบสวนสืบสวนอุดรน่ะ เห็นโพสต์ได้ชาวบ้านเจ้าเมืองเขา หรือผู้ใดก็มีสิทธิ์ใส่ที่คำว่าสืบสวนสืบสวนอุดรน่ะ สืบสวนอุดรน่ะ ฝากเบิ่งในอีพอ โพสต์ด่าเขาไปมั่วคือกันนั่นละ สิเบิ่งบ่สิเอาให้เบิ่ง ไอ้เก่งหลาย เก่งแต่จับชาวบ้าน เก่งแต่ข่มขู่ชาวบ้านตาดำๆมันละ เบิ่งลูกน้องเจ้าของน้ำแน่พอเอ้ย บ่ได้เว้าให้ผู้ใดดอก ต้องมาเดือดร้อน ภาพที่ออกมานะ อยู่ในสังคมออนไลน์โซเชียลนะที่ท่านประกาศว่าสิออกมากวาดล้างโพสต์มั่วโพสต์เถื่อนโพสต์คอมเมนต์ถอย ตัวของพวกลูกน้องท่านเองท่านยังคุ้มลูกน้องท่านบ่ได้เลย เอาบางนี้สิเว้าเรื่องหวยเว้าเรื่องโชคลาภเนี่ยแต่ขอให้เว้าเรื่องนี้จักหน่อยเนี่ย ขันแม่นอยู่ไกลกันเงินแรงขันมีโชคมีลาภมีก้อยสิไปบุญมิตรภาพลาภก้อยผมฝาก แล้วก็ฝากถึงคนที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี นะเรื่องกับโพสต์โลกโซเชียลต่างๆนั่นแหละ ไม่ต้องไปย่านมัน โทษแค่จะแค่ล่อลงอาญา โทษแค่ปรับ คันได้ได้มันไปแล้วได้ไปโลดแต่ว่าขันยังว่าท่านได้จะไปได้อีก เดี๋ยวมันสิมีดาบสองดาบสามมันสิยาก มันอันไอเรื่องปรับมันบ่ยากดอกสิข้านไปขึ้นศาลคือผมแจ้งเพิ่มจับดำเนินคดีไอ้พวก นั่งพระจันทร์ไล่หมาบางแก้วละ นาย เอียงอ่ะสินอ่ะ แล้วไอ้พวกบักฟงบักแฟงกันละนั่นแหละ ไอ้ คนเราเนี่ย นะที่พวกเนี่ยเป็นขยะสังคมไอ้พวกเราเนี่ย แต่ว่ากับ กรณีที่ชาวบ้าน บางคนเขาโพสต์ไปเพราะว่าความรู้สึกเขาแสดงออกทางความรู้สึก นะสิเป็นสิตายสมนางบ่บะนี่ดีแต่ว่าเขาบะนี่ ชาวบ้านทั่วประเทศเขาลุ่มดาลุ่มวามึงจะจื้อ สมควรบ่ล่ะ เก่งแต่แน่ของสิ เว้าไปอีกเรามือขึ้นนี่มือนี่เว้าอีก เรื่องป้ายทะเบียนรถ ของสภ.เมืองอุดรธานีเห็นปะ เก่งแต่จับชาวบ้านบ้านเจ้าของยังบ่เฮ็ดให้มันถูกต้องเลย ถ้าเป็นผมเป็นผู้บังคับบัญชานะผมสิบอกว่าโอ้ยโคตรอายเลยอะ แบบโคตรอายอะ รถเจ้าของยังบ่ติดป้ายทะเบียนอะ บอกว่ามันหล่นหายอะโอ้โหแม่งโคตรอาย บอกออกมาได้ ไอ้ที่จับชาวบ้านแม่งสิเอาเป็นเอาตาย หำเอ้ย บอกอย่างอื่นมาได้เดี๋ยวเขาฟ้อง คันว่าหำเอ้ยเนี่ยเว้าได้เยอะ หาเลี่ยมเลาะกินเลาะนี่ละ แม่งชาวบ้านเนี่ย นะ กันศาสตร์ ขาด ปรับ200เจ้าของเนี่ยเป็นรถหลวงพร้อมป้ายทะเบียนว่าติดน่ะแม่งตักเตือนน่ะว่าได้ยังไง คันเป็นคนอื่นคันเป็นภาษาบ้านๆเนาะ ไอ้คำพวกนี้มันจริงๆมันบ่หนาเว้าแต่ว่าชาวบ้านเขาเว้าเลยเช่นก็ว่าคุ้ยเอ้ยสิอย่าไปเว้าอย่าไปเว้ามันบ่ดี แต่ว่าหำเอ้ยเว้าได้หำเอ้ย อย่าไปเว้าคำนั้นเว้าหำเอ้ยก็พอ ซ้ำนี่มันก็รู้สึกแล้ว บักหำเอ้ยแต่ว่าคันว่าบักนี่มันสุภาพหำเอ้ยเลย <laughs> มันเลาะกันนั่นละ หำกับอันนั้นมันก็เลาะกันนั่นละ คือ มันน่าสมเพชเวทนา ไอ้ที่ชาวบ้านน่ะ แม่งจับเสียวเป็นเอาตายปั๊บ ว่ามีรถว่ามีตักเตือนไอ้ที่เจ้าของอ่ะถือเจ้าของอ่ะ ว่าติดป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนรถหายนี่รถหลวงนะตักเตือนน่ะ น่าอับอายขายหน้า หามเอ้ย อ่ะ เข้ามาบอกถึง สังคม เทศกาล มหาสงกรานต์ ไม่ต้องบอกประเทศอื่นบอกประเทศไทยละ ประเทศไทยอ่ะมันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วรถปิกอัพผมบ่รู้ว่ามันมีโดนมีบ่โดนไปไหนแต่ว่า เกิดขึ้นมา ใครเห็นนะรถปิกอัพอยู่คู่ประเทศไทยมาแหละ ก็ได้ใส่รถปิกอัพแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นความสะดวกสบายคันที่ย่างไปมันก็ไกล ก็มีรถปิกอัพเล่นน้ำสงกรานต์เล่นน้ำก็บ่อันตราย รัฐบาลยอมรับนะครับว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากเมาหรอครับ เว้าแมงบ่เศร้าจักเถื่อเว้าเรื่องคือบ่ให้มันหยุดขายเหล้านาเทศกาล คือบ่ให้มันหยุดกระสัน รู้แมงฮอดสาเหตุแต่ว่าแก้บ่ได้ไปแก้ปลายเหตุ คือเด็กหน่อยปัญญาอ่อน ปัญญาดีมันบ่แก้ดอกปลายเหตุนะ ต้องปัญญาอ่อนค่อยแก้ปลายเหตุปัญญาดีมันต้องแก้ต้นเหตุต้นเหตุมันเกิดจากเมาหรอครับ เกิดจากการดื่มกินแอลกอฮอล์เกิดจากการขายแล้วก็ซื้อขายสะดวกสบาย ล่องรถละพวกนี้ไปดิหามือ ขันมันตายมันลูกไปดิจะได้บอก UN ว่าประเทศไทยหยุดขายเราหามือแล้วมันสิตายมันไม่ตายหรอก แต่ว่าผู้ใดขายเขาก็นำจับฮอดล้านนำสุดท้ายนำจับฮอดบริษัท ต้องเอาโทษถึงบริษัทใหญ่มันเลย ถ้ามันขายนะ มันเอาของสั้น แก้ปลายเหตุ ไปรณรงค์เมาเลยครับไปรณรงค์ขันเมาแล้วจะออกถนนไง ปลายเหตุทั้งนั้น ขอเลขเนี่ยพ่อใหญ่เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเปล่านั่นแหละ มันบ่ใช่มันบ่แมน สังคมเฮา เกิดอีหยังขึ้น เพราะเอาเรื่องจริงเขามาเว่าเลยสิเป็นสิตาย เห็นว่าเมื่อวานเนี่ยผมแบ่งปันถ่ายทอด เกี่ยวกับการใส่รถใส่ถนน คน รถถนนบางสายก็ติดเลนน้ำการเลนน้ำในถนนสายหลัก การใส่รถใส่ถนนในถนนสายหลักเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะ ผมไม่เห็นด้วยในถนนสายหลักแต่ว่าท่านสิเรียนมันควรจัดเป็นสถานที่ปิดสถานที่ที่มิดชิด เมื่อวานติด มาบอก มองไหนแต่ว่าเว้าให้ฟังเดี๋ยวเขาสิเดือดร้อน การเรียนน้ำสงกรานต์เนี่ยเขาสิเรียนอยู่ในรถในล่าเนี่ยบ่ได้ว่าดอกครับผมบ่ได้ว่าอยู่แล้วแต่ว่าเขาควรเรียนสถานที่ปิดเขาบ่ควรสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใช้ถนนสายหลัก ถนนสายหลักเนี่ยบางคนเนี่ยเขาเจ้าบ่มีจิตใจสิมาเรียนเนี่ยเขาเจ้าต้องการสิกลับบ้านกลับซองแต่ว่าบังเอิญเขาเจ้าเนี่ยวันหยุดมื้อนั้น เขาเจ้าบ่ได้หยุดเขาเจ้าอาจสิเพิ่งหยุด ก็ขอแบ่งปันเส้นทางให้ผู้ที่สัญจรไปมาส่วนสิเรียนถ้าเรียนไปเลยเรียนไปเลยครับบ่มีว่าบ่มีผู้ใดว่าแต่ว่าเรียนแล้ว มันส่งผลต่อการจราจร มันส่งผลต่อการจราจรก็บ่ควรนะ สังเกตว่าช่วงนี้ ศาลเพิ่นสิเปิดทำการเพื่อสิเอาคนเมาหรอกครับ นะจับแล้วก็ยึดรถ อยู่3มื้อวานนี่ยอดอยู่ 3,460 คัน จับปรับอยู่ประมาณ 200,000 กว่าไร่เป็นไดเมาหรอครับ 3,000 แล้วอื่นๆน่ะสถิติอื่นๆบ่มีเลย สถิติอื่นๆลู่ฮอดต้นเหตุลู่ฮอดว่าสาเหตุเกิดจากหยังแต่ว่าบ่แก้ไปลดนั้นลงปลายเหตุ โอ้ย หำเอ้ยขึ้นได้สำหรับน้องหำ แท็กซี่ว่าอย่างใดมันเลาะใกล้กันนั่นละ มา เว้าเรื่องใกล้ตัว มื้อนี้ขอให้ โชคดี ร่ำรวย ร่ำรวยเนื่องจากมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภมีก้อย แต่ว่าผมเพียงว่าผมเอาเลขกุญแจรถ คือมันเป็นเหตุบังเอิญว่าเขาก็นะ มันเป็นเหตุบังเอิญ บังเอิญจาก เลขป้ายแดงทะเบียนป้ายแดงกระถูกมา หลายงวดติดต่อกันแล้วมาป้ายขาว ป้ายขาวของผมคือ780ก็ออกถึง78ออกถึง80แล้ว เลขก็ว่าได้ซื้อดอกอนุชิตบุญศรีซื้อแต่ลอตเตอรี่ว่าให้ฟังว่าให้ฟังเนี่ยมักสอบขัดจังหวะอังซี่แหละ คือ มันเป็นเรื่องบังเอิญรถคันเดียววนออกจนหมดแหละ ก็เลย เขาเลยถามว่า เลขอิหยังเลขกุญแจ เลขกุญแจเลขหยัง เลขกุญแจ4ตัวที่จำได้ก็คือ26 2767 2767แต่เลขทะเบียนรถกับ780คือเก่าอันละ คันบ่ออกงวดนี้นะ แต่มันออกไปแล้วแต่ว่าข้างบนยังบ่ออก มันอาจจะออกขึ้นไปออกข้างบนก็ได้นะ780น่ะ แต่ว่าคันบ่ออก สิย้ายทะเบียนตัวนี้มันเป็นทะเบียนขอนแก่นอยู่สิย้ายไปหนองบัวลำพูไปแต่ซื้อลอตเตอรี่ ก็จะว่ากันอย่าไปงมง่าย คันผมรู้ว่ามันสิออกผมขายให้ขายหน้า บ่ขายแต่ลูกแต่เมียละมาซื้อ คันรู้ว่ามันสิออกขายแมงมัดละมาซื้อ แล้วก็สิถือเลขแล้วก็สิเศร้าป่ะเนี่ย มันบ่รู้มันเป็นเพียงคาดคะเนมันเป็นการเดา อย่าไปเอาอีหยังมากมายครับ เรื่องการคาดคะเนมันอาจจะโชคจังหวะมันอาจจะมาถูก ซื่อๆมันก็เลยคนเลยมาถามแต่เลขแต่เบอร์ บอกก็ว่าได้ก้อนหน้านี้ก็ถามเอาบอกละมือนี่บอกเศร้านี่ละ ซื้อเอาซื้อเอา แล้วก็บ่ต้องไปเชื่อผู้ใดดอกเงินในกระเป๋าเจ้าของผมเว้าก็บ่ต้องเชื่อผมเงินในกระเป๋าของพวกท่าน ไปหาเลาะซื้อเบิ้งลอตเตอรี่ คือจังสิบอกล่ะคันรู้ว่ามันสิออกตัวใดโว้ยขายให้ขายหน้า ซื้อ ร่ำรวยทีเดียวจบ พอ แต่ย้อนมันบ่รู้แต่ว่าก็เพียงแต่ว่า มันเป็นการคาดเดาคาดคะเนโอกาสถูกกัน1 ใน 100นะ1 ใน 100ถ้าเลข3ตัว1 ใน 500เลยนะ หรือสิ1 ใน 1000บุญบ่ เพราะ เขาบอกว่าคันเฮียหัวล้านบ่ออกบ่ได้เงิน บัดนี้ก็เลย เอาเคล็ด ทุกครั้งน่ะที่หวยสิออกอ่ะปกติสิล้างรถเอง มันเป็น มันบ่ได้คาดคิดดอกล้างรถสองครั้งวันหวยออกก็บ่ได้คิดลืมเอ้ามื้อนี้เลขออกไปล้างรถ มื้อนี้เลยมาล้างยางไงเลยเอ้ยเลขเครื่องมันบ่เอาแล้วเลขเครื่อง มันเอ้ยมันเวอร์แล้วเวอร์แล้วเลขเครื่องมันก็เลยเอ๊ะมื้อนี้เอ้ยเอาลองเอารถมาล้างเขาพอดีบังเอิญร้านเพิ่นเปิดพอดี ก็เลยมา พ่อมาเปิดกะ พ่อเพิ่นเปิดก็เลยถามว่าเพิ่นเปิดว่าเปิดก็เลยล้าง อ่ะ ล้างก็เพื่อสิได้เอาโชคเอาลาภเนาะมื้อแลงสิมีก้อย เอาฝากข่าววันที่30 เมษายนที่สิถึงนี่ ผมจัดเสวนาเรื่อง การคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องสามเกิดหัวแข็งเกรียงไกร ไทยอ่อน เฮียมาพิษบูท่านทนายเกิดผลแก้วเกิด สามเกิดหัวแข็งผมกำลังติดต่อประสานงานกับทางพิธีกรผู้ที่เคยสัมภาษณ์พวกผมมาถ้าเพิ่นจะมีโอกาสมาร่วมรายการก็ฝากถึงเจ้าที่ตำรวจที่เขาไปสอบถามอยู่ที่ โรงแรมอารมณ์ดีรีสอร์ทแอนด์สปาอยู่อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี และก็ เสวนาการคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องและก็ร่วมลงลายมือชื่อ เพื่อให้มีการยกเลิกเปอร์เซ็นต์ค่าส่วนแบ่งค่าปรับจราจร นะที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่กอรมนไปสอบถามเจ้าของโรงแรมมาถามผมอย่าไปถามเขา มาถามผม มาถามผมรายการนี้ฟรีครับ บ่มีการเมือง บ่มีการเมืองแต่ว่า ยินดีต้อนรับกอรมน ยินดีต้อนรับเจ้าที่ตำรวจทุกท่านที่เขามาสอบถามข้อมูลอย่าไปสอบถามโรงแรมสอบถามผม เพราะว่าผมว่าผม เป็นผู้จัดน่ะ นะ มาสอบถามผมและก็ยินดีต้อนรับครับและก็บ่มีการเมืองและก็บ่มีเรื่องเองที่ไปต่อต้านรัฐบาล มีอยู่สองเรื่องหลักๆนะเป็นการเสวนาเป็นการให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการคัดค้านการตั้งด่านเกี่ยวกับด่านที่ถูกต้องเกี่ยวกับคดีจราจรครับ ผมเชื่อว่ารัฐบาลต้องสนับสนุนส่งเสริม คันแน่จริงให้งบประมาณผมมาอีกเพิ่มมาอีกเลยจาก200,000ได้ ผมจะได้เลี้ยงเขาชาวบ้านที่เขามารวมรายการน่ะ เมื่อนั้นยัง ให้กิน อยู่อิ่มกินแซ่บอ่ะ นะถ้ามีเอกสารอย่างเสียมาแจกก็ยินดีครับ บ่รู้ว่ารัฐบาลส่งมาหรือว่าคนอยู่ในพื้นที่เพิ่น ได้เขามาสอดส่องการจัดงานครั้งนี้ขอบคุณครับ ที่จริงนะของงบประมาณไม่ผมน้ำนะของงานนี้มันจัดฟรีนะแล้วก็บ่มีการเมือง นะที่เอางบประมาณจัก 2-3 แสนนะมาให้เด้อ จะได้เลี้ยงเขาชาวบ้านคนที่มาแล้วก็ ขันเงินเหลือก็สิแจกเป็นเอกสาร ให้มีองค์ความรู้นำ เนี่ยก็ฝากไว้ อย่างอื่นบ่มีหยัง อ้าวสิตอบคำถามเลขนี้ได้เลขตัวใดน้อครับ FC บอกไปแล้วเมื่อกี้นี่ FC และน้องครับบอกไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ประยุน วันที่19วันที่19ยังมือแรง ผู้ใดมีความประสงค์สิไปร่วม มอบ คือผมได้รับ ได้ ผมได้รับมอบจากพี่ชงโคชูมั่น จากประเทศเยอรมัน ได้รับมอบ จากพี่ชงโคชูมั่นให้ผมเนี่ยไปมอบเงินแก่พ่อหนิงหน่องวงดนตรีคณะเพชรพินทองครับที่เพิ่น บ่สบาย ต้องไปฟอกไตน่าจะเป็นทุกอาทิตย์นะครับไปมอบเงินจำนวน 10,000 บาท แล้วก็พร้อมข้าวสาร ไปให้พ่อหนิงหน่องเฮาอยู่บ้านสำล้าน ตำบลหยังบ่รู้แต่ว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นน่ะ วันที่19ยามมื้อแลง6 โมงผมไปฮอดหันบ้านสำล้านผู้ใดต้องการสิไป ร่วมมอบ เงินมอบทองหรือมอบอย่าง ที่ท่านมีความพร้อมนั่นนะครับก็ ขอบคุณ พ้อกันมื้อนั้น6 โมงแลงเด้อ ยามมื้อเช้าช่วงเช้าเนี่ยพ่อนิ้งหน่องเพิ่นสิไปฟอกไตได้ประสานงานไปทางลูกสาวพ่อนิ้งหน่องแล้วก็เพิ่นสิกลับถึงบ้านประมาณ5 โมงอาจสิเมื่อยแน่บ่เป็นหยังก็เลยบอกว่าเมื่อยแน่แล้วก็วันที่20เนี่ยพ่อนิ้งหน่องก็สิเข้าโรงพยาบาลอีกก็สะดวกวันที่19สะดวกวันที่19ประมาณ6 โมงครับ นะผู้ใดสนใจที่จะเข้าไปมอบเงินมอบทอง กับพ่อนิ้งหน่องหรือแสดง ไปรดน้ำดำหัวพ่อนิ้งหน่องก็ยังบ่สายได้ไปรดน้ำก็ยังถือว่าอยู่ในเทศกาลสงกรานต์ไปปลายสงกรานต์ก็ได้นะ ฟังว่าท่านบอกอีกเนี่ยกลับไปย้อนเบิ่งอันเก่าเด้อกลับไปย้อนเบิ่งอันเก่าเดี๋ยวเว้าแต่ความเก่าเลยคนอยู่วงใหม่เพิ่นสิว่าให้ ถ่ารถ ถ่าลากรถอยู่ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีก้อยมือแรงพอกันเด้อ ช่วงบ่ายๆ มื้อนี้วันอาทิตย์ มักมวยก็สิเบิ่งมวย <laughs> ช่อง7ช่อง7แล้วก็รุ่นหวยไปนำรุ่นลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ซื้อหลายบาทเติบอยู่ลอตเตอรี่เอาขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ